วันนี้ลูกค้าเดินทางไกลมาจากจังหวัดสุรินทร์ชมผักงามๆของฟาร์มฮักผักอารมณ์พ่อคุณแม่ทำอยู่แล้วนะแต่อยากมาดูของนุ้ยว่าทำไมถึงปลูกผักได้วันนี้มาท่ามกลางสายฝนเลยค่ะช่วงนี้ฝนตกๆหยุดๆก็ปรับตัวไม่ทันแล้วค่ะนุ้ยพาชมสวนพร้อมอธิบายขั้นตอนต่างๆคุณพ่อบอกว่าติดตามนุ้ยมาตลอดเลยไลฟ์สดของนุ้ยทุกวันก็แอบดีใจมากๆเลยนะคะโรงเรือนของนุ้ยจะทำเป็นโรงเรือนขนาดใหญ่เวลาเดินชมสวนก็จะสบายๆไม่เปียกฝนนะคะที่นุ้ยทำงานในสวนก็จะไม่เปียกเช่นกันค่ะก่อนกลับคุณพ่อคุณแม่ขอถ่ายรูปด้วยนะคะและมีของมาฝากนุ้ยด้วยขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ลูกค้ากลับแล้วเดินมาชมสวนเจอเจ้าตัวก็คือเพลี้ยแป้งค่ะนุ้ยจะสังเกตกล่องไหนที่มดกล่องนั้นเพลี้ยแป้งเยอะมากๆเลยขึ้นช่ายเนี่ยเป็นอะไรที่เพลี้ยแป้งชอบมากๆก็เลยรีบฉีดพ่นเพื่อป้องกันว่าจะลุกลามทั่วสวนผักของเราก็จะขายไม่ได้ค่ะผักสลัดนุ้ยจะฉีดป้องกันตั้งแต่อายุเจ็ดวันขึ้นช่ายเนี่ยลอยน้ำปุ๋ยแล้วก็สามารถฉีดป้องกันได้เลยนะคะนุ้ยจะฉีดพ่นสัปดาห์ละครั้งเท่านั้นถ้ารอบไหนที่เพลี้ยลงเยอะๆก็จะรีบเก็บออกเลยค่ะไม่อย่างนั้นลามทั่วสวนแน่ๆนี่ก็จะเป็นพีโมเทคตัวป้องกันเพลี้ยของนุ้ยนี้จะเป็นออร์แกนิกเลยนะและอีกวิธีที่ทำมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณคือการเผาเปลือกมะพร้าวให้ควันไล่ยุงเพลี้ยแมลงต่างๆเห็นคุณปู่คุณย่าชอบทำตอนเย็นๆที่นุ้ยเด็กๆนุ้ยจะชอบไปนอนกับคุณปู่คุณย่าได้กลิ่นอายความเป็นอีสานสุดๆดูแลน้องผักในโรงเรือนเสร็จแล้วเดินเข้ามาชมร้านกาแฟนิดหน่อยนะคะเก็บสีอีกนิดหน่อยก็จะพร้อมต้อนรับทุกคนแล้วค่ะ
มา คุณดี คะ สวย ค่ะ ผัก ค่ะ ต่าง ดูย หนึ่ง ลง เว เวลา ค่ะ คะ หลังจาก นุ้ย ดี ค่ะ ขึ้น และ นุ้ย กัน แล้ว ค่ะ แต่ คะ นั้น เยอะ ค่ะ และ ตัวค่ะ คะ ก็ เพื่อ นุ้ย ตอน ได้ ดู เหลือ